โอเคครับผมขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่กับเกม Ragnarok Origin นั่นเองอ่ะ เป็นไงบ้างทุกคน ตอนนี้เกม Ragnarok Origin ก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอ่ะเปิดมาประมาณสองวันแล้วเนาะ แต่วันนี้ผมเพิ่งมา cast นะครับผมอ่ะ วันนี้ผมก็จะมาลองแบบมาลองเล่นดูนะครับผมว่าโอเคว่าข้างในเกมเป็นยังไงเนาะ
จะออกเดินทางกันแล้วเหรอ
อ่ะนี่ผมจะเลือกเป็นตัวละครผู้หญิงนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอตั้งเดี๋ยวผมขอแต่งตัวละครสักแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอกับผมในเกมนะครับ
ใกล้จะถึงแล้ว
ดีจ้า เฮ้ย อ๋อ เออเออ ว้าว สามารถเคลื่อนที่ได้
อ่าทุกคนสังเกตไหมทุกคนเป็นไงฉากเปิดตัวทุกคนอลังการไหม
เอสเพื่อทำ quest
ผมตื่นเต้นมากเลยนะทุกคนเนี่ยฉากเปิดตัวมาอลังการมากเลยเนาะ เดี๋ยวเป็นเป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะผมเสียงภาคไทยด้วยนะ โอ้เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ผมนี่ปลื้มมากเลยนะครับผม ไหนขอมาลอง quest หลักหน่อยสิ
ยินดีต้อนหลัง Novice Academy
ไหนไม่ให้ทำอะไรเนี่ย
ทำการแต่
อ๋อตั้งชื่อเหรอ อ่าเอาชื่ออะไรดี เฉาก๊วยน้อยอ่า เอาเฉาก๊วยเฉยแล้วกันนะได้ไหม ฮะ มีชื่อเฉาก๊วยแล้วเหรอ อ๋อใส่ชื่อเพิ่มไม่ได้แล้วด้วย เอาชื่อดีทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมสุ่มชื่อไปก่อนนะครับผมอ่ะเพราะว่าผมก็ เดี๋ยวผมไปปั้นตัวละครหลายทีนึงนะครับผมอันนี้ผมแค่มามาลองรีวิวนะครับผมอ่ะ อ่ะเราชื่อนี้ไปแล้วกัน <laughs> เราเอาชื่อนี้ไปแล้วกันนะ โอเคครับผมตอนนี้เราก็กดเดินตาม quest ไปเลยนะครับผมเรากดที่ quest ทางซ้ายเนาะ มันก็จะพาเราเดินนะครับผมนี่ quest ทางซ้ายตรงนี้นะ นี่ทุกคนเห็นไหม กดไปปุ๊บตัวละครมันจะเดินไปเองนะนี่เราก็คุยนะครับผม อ่าและอีกอย่างหนึ่งก็คือเราห้ามกดออกจากออกจากคำว่าออก
เรียนละสิ
จากการสนทนานะครับผมก็คือ quest มันจะไม่ผ่านเนาะ
เอ๊ะ
เห็นไหมทุกคน quest มันจะไม่ผ่านเนาะมันจะให้เราคุยเรื่อยๆจนกว่าเราจะกดอ่านจนครบนะครับผมอ่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราสามารถกดโลโลได้นะครับผมอ่ะ แต่เป็นไงทุกคนจะมีฉากแอนิเมชันด้วยนะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยกระเป๋าเด้งได้ เอางี้เดี๋ยวผมข้ามดีกว่านะครับผมอ่าถ้าเกิดใครอยากดูฉาก cutscene แบบเต็มๆก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับผมอ่า เอาไว้แบบหอมปากหอมคอพอแล้วนะครับผมทุกคนไม่มีใครบ่นผมนะ <laughs> ไม่มีใครบ่นผมใช่ไหม อ่าทีนี้เรากดไปที่รูปคนสองคนทางข้างล่างนะครับผมตรงแชทเนาะ พอกดเข้าไปปุ๊บ อ่ามันก็จะมีของให้จดหมายให้นะครับผมอ่าก็จะมีรูปแบบ กรอบโปรไฟล์เทสแล้วก็ตั๋วสุ่มนะครับผมอ่ะ แล้วก็ของจิปาถะต่างๆนะครับอ่ะ กดรับไปเลย อ่าพอกดรับไปที่แล้วของก็จะเข้าไปอยู่ในกระเป๋าเรานะครับผมอ่าทุกคนเห็นใช่ไหม อ่านี่คือของมาแล้วเราก็สามารถกดใส่เลยนะครับผมอ่ะกดใส่ไปเลย อ่า เห็นไหมทุกคนนี่ทีนี้เราก็มีแฟชั่นใส่ตอนต้นเกมนะครับผมอ่ะ แล้วประเด็นคือแฟชั่นมันบวกค่า status ด้วยนะครับผมอ่ะพวกของสวมใส่เนาะ แล้วของประเด็นคือของมันรูด้วยนะ ของมันรูนะครับผมทุกคนอ่าก็ถือว่าดีนะ
สวัสดี
อ่าทีนี้เรากดเล่น quest ไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ากดคุยไปเรื่อยๆเลยอ่ะ ถ้าเกิดใครไม่อยากอ่านนี่ก็กดรัวๆเลยก็ได้ครับผมถ้าเกิดใครอยากเสพบรรยากาศนี่ก็ฟังตัวละครมันพูดกับเราก็ได้นะ อ่าเดินไปคือกราฟิกก็สวยนะครับผมที่ที่เห็นภาพแตกๆนี่ไม่ใช่เพราะ โทรศัพท์หรือคนดูหรือของในทุกคนนะครับผมเป็นเพราะแบบเครื่องผมมันได้แค่นี้เนาะ <laughs> นะเป็นไงทุกคนฉาก สุดยอดไหม ดู อ่าเราก็คุยต่อ
มือ แล้ว
อืม อ๋อมันให้กล้องถ่ายรูปมานะครับผมอ่ะตอนนี้ <laughs> นี่ระบบถ่ายรูปทุกคนเป็นยังไง นี่วิ่งถ่าย โอ้โหรูปกล้องก็ถ่าย ระบบการถ่ายกล้อง ไปถ่ายรูปกับน้องหมาดีกว่าทุกคนเห็นไหม เนี่ยน้องหมาเนี่ย ยีมาอีหน้าอีโมดไหม นี่ทุกคน กดหน้าอีโมดหน่อยแล้วก็ถ่ายเข้าไปทุกคน เนี่ย เออถ่ายเรียบร้อย <laughs> เราก็จะได้ภาพมาอย่างนี้มานะครับผมเราสามารถเซฟในเครื่องทำอะไรก็ได้นะครับผมอาจจะมีปุ่มเนาะว่าแชร์ลงเฟซของทวิตของ ไลน์ มีหมดเลยนะครับผมอ่า โดยประมาณนี้นะครับอ่ะ พอเสร็จปุ๊บเรากดออกแล้วก็ไปคุย เอ็น พี ซี ต่อนะครับอ่า เอามันยังให้ถ่ายอีกเหรอ ไม่ถ่ายอะไรอะท้องฟ้าเหรออ่ะกดถ่ายไปแล้วกัน เอ๊ะแปลกดิเมื่อกี้ถ่ายมันไม่นับ สงสัยมาให้ถ่ายในจุดที่เขา บังคับนะครับผมเมื่อกี้ผมน่าจะถ่ายนอกจุดไปเนาะ
ที่นี่แหละ
ที่นี่แหละ ผมจะกดข้ามรัวๆนะครับผมอ่าเพื่อไม่ให้คลิปมันเสียเวลาเกินนะครับผมอ่าเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินเนาะ อย่างที่ผมพูดแล้วครับผมใครอยากเสพเนื้อเรื่องเต็มๆก็สามารถกดลิงก์ข้างล่างไปดาวน์โหลดได้นะครับผมมีทั้งเวอร์ชัน พี ซี นะครับผม iOS แล้วก็ Android นะครับผมมีครบเลยนะ ส่วนของ พี ซี นี่ไม่ต้องเล่นผ่านตัว Launcher นะครับผมมันมีตัวของตัวเกมมันเลยเนาะ เราเล่นผ่านตัว Launcher ของตัวเกมเลยนะครับผมอ่ะ
นักผจญภัย
อ่านี่คือเวลาเรากดคุยนี่เนี่ยทุกคนจะติดตรงนี้นะเนี่ยถ้าเกิดเรากดข้างบนเรื่อยๆมันก็จะคุยเรื่อยๆนะครับผมจะคุยไม่หยุดเนาะ เราต้องกดอันที่สองนะครับผมอ่ะ ปั๊บ อ่าเห็นไหมทุกคนมันก็จะเลิกคุยนะครับผม ถ้าเกิดใครกดอันแรกนี่มันจะคุยไม่หยุดเลยนะ แล้วก็จะได้ Pudding มานั่งเล่นนะครับผมเป็นไงทุกคนดูมันกระโดดน่ารักไหม ดูมันกระโดดดิก็น่ารักเลย โอเคตอนนี้เราก็ออกมาข้างนอกแล้วนะครับผม อ่าตอนนี้ก็มาอยู่ที่ คุณครูนะครับผมเป็นคนสอนเราเกี่ยวกับ skill Novice เนาะสอนเราสู้ต่อทำอะไรนะครับผมอ่ะ นี่เราก็วิ่งไป เขาให้เราไปทำอะไรอ่ะตีตีน้องกระต่ายนะครับผมอ่าห้าตัวเนาะ อ่าตีเข้าไป ตีเข้าไปเอาหมัดต่อย ตอนเป็นโนวิสจะไม่มีของนะครับผมยังใช้หมัดอยู่เนาะ ครบแล้วเรากดอีกทีนึงให้มันเดินกลับไปนะครับผมเกมนี้เล่นสบายๆนะครับผม
เจ้ามี
เนี่ยไหมมันจะมีสอนแบบชั้นใช้ขวดตรงขวดยานะ
นัก
อ่าให้มีดมาแล้วผมมันเป็นมีดโนวิดนะอ่านี่มันก็จะมาจิ้ม ผลทดสอบนะครับผมอ่า
ข้าเก่งก็ได้ แต่ข้าเห็นชอบ
เนี่ยน้องกระต่ายน้องกระต่ายด้วยน่ารัก
เยี่ยม
ได้รับ
ไหนทุกคนเห็นไหมกระต่ายน่ะ
รีบไปดูสิ
กระต่ายหายไปไหนละ รับไอเทมทรงพลังละอะไรสักอย่าง
การผจญภัยยิ่งอันตรายฉันใด
อ่านี่ก็มีฉาก cutscene นะครับผม
จงสู้
ก็ก็เหมือนเดิมนะครับใครอยากดูอะไรเต็มๆเกี่ยวกับของเกมนี่ ก็สามารถเข้าดูนะครับผมอ่าผมขอ
อย่าไปโดนมันนะ
skip ปรับ <laughs> อาจจะขัดใจเลยนะครับผมทุกคนอ่าใครอยากเสียเรื่องเต็มๆก็คือมาในเกมได้นะครับ
ใช้ Playdead ดูสิ
อ่ามันจะสอนใช้ Payday แล้วนะครับผมอ่าก็กดเข้าไปเอ้าก็ทำตามระบบเกมมันไปก่อนครับมันได้มีอะไรเยอะแยะเนาะ อ่าเอากด skip ต่อ
เมื่อกด Playdead อีกรอบก็จะลุกขึ้นยืนอีกครั้ง
แต่เอาจริงๆผมบอกตรงนะผมแอนิเมชันเกมทำดีนะ อ่ามันก็จะให้ skill สอง skill มานะผมเป็น skill heal ตัวเองกับ แล้วก็ skill เพเดนะครับผมอ่ะ รู้ว่าผมพูดถูกป่ะนะ ไปหาโบราณเทพแห่งสงคราม เทพแห่งสงครามก็วาคิรี่นะครับผม อะไรแล้วก็วิ่งไปเรื่อย นะวิ่งไปเรื่อยเลย
ปฏิสัมพันธ์กับฉาก กดตรงนี้ได้เลยได้เลย
อ่า อืม
ไม่สามารถใช้ระบบนำทางอัตโนมัติในดันเจี้ยนได้
อ่าเห็นไหมทุกคนเขาจะบอกนะครับผมว่า
ทำภารกิจตามเป้าหมายของดันเจี้ยน
เราไม่สามารถใช้ระบบนำทางอัตโนมัติได้นะครับผมอ่าถ้าเกิดแบบ ใครไม่อยากอ่านก็ฟังเสียงตัวละครพูดอธิบายเราฟังก็ได้นะครับผมเป็นไงทุกคนสะดวกไหม อ่า อันนี้หยิบดาบ นี่ หยิบขึ้นมา ให้ทุกคนดูดูเอฟเฟกต์ไหนหยิบขึ้นมาแล้วไหนเป็น ทางเลย ก็วิ่งไปทุกคนนี่บอกเลยว่าฉากนี้ทุกคนต้องมานะครับผมอลังการมากเลยนะครับผมทุกคนดูดิ ดู ฉากอลังการมาก โหวิ่งนะครับวิ่งไปเรื่อย ผมชอบฉากนี้สุดๆแหละอลังการดี อ่าในทีนี้ก็น่าจะเจอกับวาคิรี่นะครับผม
นักผจญภัยผู้ถูกเลือกเอ๋ย ข้าเฝ้ารอการมาถึงของเจ้ามานานแล้ว
อ่า นะนางฟ้าจุติละ
คำพูด
อ่าเรากดพูดคุย อะไรที่มาผมได้ เอ็น พี ซี ทำการทดสอบไปเราสู้กับบาโฟ โอ้ สู้กับบาโฟเหรอ นี่ยังไงครับผมเขาจะ buff ให้เรานะครับผมไม่ให้เราแบบตียากจนเกินไปเนาะนี่เขาจะ buff damage มา buff อันนี้ buff ตีเร็วละดูทุกคนดูตี โอ้ดอกละสามหมื่นทุกคนดูตีสับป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 ับ เป็นไงทุกคนโคตรเร็วดูเขาสับอ่ะ เล่นจริงๆนี่ไม่ตีอย่างนี้นะครับผม เล่นจริงๆนี่ไม่ตีเราต้องไปเปลี่ยนคลาสเล่นเอานะครับผมอ่ะ
เจ้าผ่านบททดสอบ
ข้ารู้แล้ว
เจ้าได้ผ่านการทดสอบของข้าแล้ว ข้าขอมอบพลังนี้แก่เจ้า
อ่าฉากนี้ cancel ไม่ได้นะครับผม skip ไม่ได้นะเราต้องนั่งดูเต็มๆเลยนะครับผม
ขอให้เจ้าจงแบกรับโชคชะตาอันยิ่งใหญ่ ก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ
เนี่ยผมก็จะให้พรเรามานะเป็นไงคุณฉากแอนิเมชันสวยนะครับผมถ้าเกิดใครโทรศัพท์เดียวผมนี่ภาพจะน่าจะสวยกว่านี้นะครับผมอันนี้ผมได้แค่นี้เนาะ เข้าไปแล้ว แต่ตัวละครอยู่ที่นี่อยู่ทุกคน เราก็สามารถกดที่ทางขวาตรงแผนที่กดที่ออกประตูมาเลยนะครับผมอ่ะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราต้องรอเวลามันเด้งออกเองเนาะมันเสียเวลานะครับผมทุกคนนะ อ่ะของพูดแล้วก็วิ่งไปคุยกับ เอ็น พี ซี ที่พาเรามานะครับผมอ่ะ นี่แม้ทุกคนอีกสองอันก็จะสามารถเปลี่ยนคลาสนะครับผมทุกคนเพราะว่ามันเป็นบททดสอบให้เราเนาะ เราก็ทำไปเรื่อยๆก่อนครับผมทุกคน เดินคุยไปเรื่อยๆอ่ะตรงนี้จุดตรงนี้ทุกคนต้องมานั่งเลือกนะครับผมทุกคน ว่าเขาจะให้เราเลือกหมวกนะว่าเราอยากได้หมวกอะไรหมวกโบลิ่ง หมวกอะไรหมวกไข่หมวกอะไรพวกนี้ครับผมก็ว่านไปนะนี่ผมขอไปเลือกเป็นหมวกโบลิ่งนะครับผมอ่ะ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปนะครับผมให้เราต้องรีบเก๊กท่านะทุกคนทุกคนตรงนี้ตรงนี้เนาะ ลิ้นอาจจะพันแต่ผมตอนตอนนี้มันก็ดึกมากแล้วนะ นี่ทุกคนผมเก๊กท่าได้ประมาณนี้นะครับผมทุกคนอ่ะไม่รู้จะเลือกท่าไหนดีนะ อ่านี่พอเลือกเสร็จปุ๊บก็กดที่ quest ต่อคุยไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ะ อ่าเห็นไหมทุกคนเลือกอาชีพนะครับผมทุกคน เพราะว่า job สิบเวลสิบนะครับผมเพราะว่าอ้างอิงตามราคาสิบแล้วนี่ก็ ก็จะเลือกอาชีพนะครับผมอ่ะ เห็นทุกคนภาพเกมสวยมาก แล้วภาพตัวละครก็น่ารักด้วยนะครับผมทุกคนอ่ะแฟชั่นแฟชั่นเกมนี้ก็สวยนะผมบอกไว้ก่อน นี่จะเป็น swordsman เป็น เป็น acolyte เป็น mage เป็น thief แล้วก็เป็น archer เป็น แม่ค้าพ่อค้าพระอะไรก็ว่าไปนะครับผมได้แต่ผมฟิกนี่ผมจะมาเล่นอันนี้เนาะ ตัวละครผมไม่เอาอะไรมากแล้วกันผมเล่นเป็นนักดาบแล้วกันนะครับผมทุกคนนะ ถ้าเกิดใครไม่แน่ใจสามารถกด skill ดูได้นะครับผมอ่ะเห็นไหมว่า skill หนึ่งทำอะไรได้โอ้โหเสียงโคตรดังเลย อ่าถ้าเกิดใครอยากแบบสัมผัสจริงๆนะครับผมก็สามารถกดที่คำว่าสัมผัสเชิงลึกได้นะครับผมอาจจะพาเราเข้าไปเล่นของอาชีพนี้เนาะ แต่นี่ผมไม่ต้องนะครับผมผมก็จะกดแบบเข้าใจแล้วนะครับผมกดเข้าไปเลยเนาะ
ดูเหมือนว่าเจ้าจะทำความเข้าใจกับแต่ละอาชีพดีแล้ว
เดี๋ยวทีนี้เขาจะเราเขาให้เราเลือกผมเราก็เลือกคำว่าพอใจแล้วนะครับอ่า
ด้วยความพิเศษ
แล้วเขาจะให้เราเลือกอาชีพอีกทีนะครับผมเผื่อเรากันเราเลือกพลาดเนาะอ่าเราก็เลือกเป็น swordsman ไปนะครับผม
เจ้า ดูอาชีพใหญ่ๆและสิ่ง เยี่ยมมาก
อ่า ทีนี้เขาก็จะให้เรามาทำอะไรเนี่ย ให้เราไปที่เมืองเปลี่ยนอาชีพนะครับผม เอานั่งบอลลูนไปเนาะ
ไว้เจอกันใหม่นะ
เอาทำไมตัวละครมันกระตุกกันวะเนี่ยเฮ้ย
ไม่ว่าเส้นทางนี้จะมีอุปสรรคมากมายแค่ไหน
บอลลูนมันจะไม่ระเบิดใช่ไหม
อย่าทิ้งความหวัง แล้วก็อย่าลืมความตั้งใจเดิมของตัวเอง
อ่าฉากเป็นไงทุกคน ทั้งเสียงภาพทั้งฉากนี่โอเคโอเคนะครับผม อ่า นี่คือเมืองนักดาบนะครับผม อ่า เราก็วิ่งไปเลย กดที่ quest วิ่งไปนะผม กดที่ quest หลักอย่างเดียวนะครับผม กดไปแล้ววิ่งไปเรื่อยๆนะครับผม อ่า เพราะว่า quest อาจจะพาเราไปเรื่อยๆจนกว่าเราเปลี่ยนอาชีพไปนะครับ ทีนี้ อ่า ทีนี้เราก็เขาให้เรามาคุยกับหัวหน้าที่ให้เราเปลี่ยนอาชีพนะครับผม อ่ะ เพื่อทำการรับบททดสอบเนาะ อ่า ทุกคนสังเกตไหมทุกคนตรงรูปขวดยา Red Potion กับ Blue Potion มันจะมีรูปตาสัญลักษณ์อยู่นะครับผม อ่า เป็นตาประทับอะไรสักอย่างเนาะ เราสามารถกดตาตรงนั้นทำให้เราวิ่งเร็วได้นะครับผม อ่า เราไม่ต้องวิ่งแรงนานนานๆเนาะ จริงๆมาที่คาฟ้ามันก็บัฟให้นะครับผมทุกคน ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนิดหน่อยนะครับ อ่า ทำให้เราทำ quest ไวขึ้นด้วยเนาะ
เลิกอู้ได้แล้ว นักดาบไม่ได้เป็นง่ายขนาดนั้นหรอกนะ
เจ้ารู้จักฉายาหรือเปล่า
อ่า นี่ทีนี้ก็จะพาเราว้าไปนะครับผม อ่า อันนี้เราก็อยู่ในบททดสอบเรียบร้อยนะครับ อ่า บททดสอบของต้อมของนักดาบนะผมให้เราแบบไปถึงทางออกแล้วนะครับผม อ่า เดินหลบแบบสิ่งกีดขวางอะไรพวกนี้ไปเนาะ แล้วก็ห้ามล่วงนะครับผม อ่า อันนี้เราก็ระวังระวังหน่อยนะครับผม อ่า safe safe หน่อยเนาะ อ่า ตรงนี้ใครตกลาวาก็ต้องไปเริ่มใหม่นะครับผม แต่ผมจำไม่ได้นะว่าเริ่มใหม่ไกลไหม อ่ะเราก็ค่อยๆไปนะครับผมไม่ต้องรีบนะ เพราะมันไม่มีเวลาจำกัดนะครับผม เอื้อเอื้อเอื้อโอ้โห เกือบล่วง บอกไม่ต้องรีบนี่เกือบล่วงไปแล้ว อ่า เรียบร้อยนะครับผม ทีนี้ก็คือที่สิ้นสุดนะครับผม อ่ะ ตอนนี้คือเราผ่านแล้วนะ ของแต่ละอาชีพนี่จะไม่เหมือนกันนะครับผม อ่า ของพระก็จะเป็นอีกแบบนึง ของพ่อค้าจะเป็นอีกแบบ ของนักธนูก็จะเป็นอีกแบบนะครับผม อ่า แต่ไม่เหมือนกันเนาะ ที่นี่ก็คุยกันนะ เขียนว่าผ่านการทดสอบแล้วนะครับผม อ่า แล้วก็ไปคุยเพื่อทำการเปลี่ยนอาชีพไปนะครับ
นักดาบ
อ่า คุยแล้วก็ไปจับดงจับดาบอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมอ่า
นักดาบ
ตามที่มันสอนเนาะเตรียมพร้อมแล้ว
ต้องฝึกดาบในมือให้มั่น
อ่า ทีนี้พอเปลี่ยนคลาสมันก็จะมีฉากแอนิเมชันตอนเปลี่ยนคลาสอีกนะครับผม
ยินดีต้อนรับนักผจญภัย
เป็นไงทุกคน
หวังว่าเจ้าจะไม่ลืมความตั้งใจแรก
นะ
และก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญแสงสว่างจะช่วยนำทางให้เจ้าเอง
นี่แสงสว่างนำพาเจ้าเอง นะทีนี้ก็เปลี่ยนคลาสเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โดยประมาณนี้นะครับอ่ะผมอ่ะแล้วมันก็จะให้กล่องเรามานะผมแล้วกดเปิดกล่องเนาะ อ่ะมันก็จะให้หมวกของนักดาบมานะครับผมซึ่งกล่องเมื่อกี้ถ้าเกิดเราเป็นอาชีพพระมันก็จะให้หมวกของพระมานะครับผมถ้าเกิดเป็นอาชีพวิสาก็จะหมวกของวิสาเนาะ ก็คือมันจะให้ของแต่ละอาชีพไปเลยนะครับผมอ่ะ ทีนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วเนาะ อ่ะหลักๆผมก็คือจะมารีวิวแค่นี้นะครับผมอ่ะทุกคนอ่ะซูมเข้ามาหน่อยทุกคนอ่ะเป็นไงมากครับผมอ่ะ ของคลิปคลิปนี้เนาะถ้าคือใครอยากเล่น Ragnarok ตอนนี้มีหลายเซิร์ฟเวอร์นะครับผมมีทั้งเซิร์ฟเวอร์ Prontera แล้วก็ Morlock แล้วก็ Griffin นะครับผมอ่ะมีหลายเซิร์ฟเนาะ ถ้าเกิดใครอยากเล่นเซิร์ฟไหนก็สามารถเข้ามา จับจองเซิร์ฟเวอร์กันให้เร็วๆเลยนะครับผมอ่ะเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์มันจะเต็มแล้วเนาะตอนนี้คนเล่นเยอะมากเลยนะครับผมอ่ะ สำหรับวันนี้ผมผมก็ไม่ขอพูดอะไรมากนะผมผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจ็บคอเนาะ อากาศมันเปลี่ยนบ้านผมก็พายุเข้านะครับผม แล้วอากาศมันผมก็เจ็บคอนะก็ไม่ค่อยอยากพูดอะไรเยอะมากนะครับผมทุกคนอ่ะผมก็ขออภัยกับ คลิปคลิปนี้นะผมอาจจะพูดผิดอาจจะแบบเงียบไปบางช็อตนะครับผมเพราะผมเจ็บคอเนาะ ถ้าเกิดคลิปหน้าให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับเกมนี้คือเกมเนี้ย ผมทำแน่ๆทุกคนอ่ะผมก็จะมาทำคลิปของเกมนี้เรื่อยๆนะครับผมทุกคน แต่คาดมาใครผมทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับเกมนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เช่นกันนะครับผมส่วนสำหรับวันนี้ผมก็ <laughs> ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายเจ็บคอทุกคน สามารถกดติดตามแล้วกดซับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปก็ได้นะครับผมถ้าเกิด คนติดตามผู้ทำคลิปผมจะลงคลิปไวขึ้นเนาะสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับผมอ่ะบ๊ายบายรักทุกคนนะครับ